คำเตือน คลิปที่จะได้รับชมต่อไปนี้เป็นคลิปแนะนำการดูพระเครื่องของผมเอง เหมาะสำหรับคนที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระโคราชเป็นหลัก หากมีเนื้อหาหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
I can fly.
ครับก็ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับในช่องพระเครื่องเมืองโนนสูงนะครับในช่วงรีวิวแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับก็ พอดีได้เช่านะครับเหรียญพระพุทธทีปังกรนะครับปี2490นะครับ เป็นเหรียญที่เก๋ดีมากนะครับวันนี้ก็ได้พระแท้มานะครับก็เลย นำมารีวิวให้พี่ๆดูนะครับ ดูความสวยนะ เพราะว่าเหรียญสภาพอย่างนี้นะครับต้องระวังว่ามันจะเป็นเหรียญล้างนะครับแต่เหรียญนี้เดิมดูง่ายนะครับ เนี่ยครับเหรียญที่เป็นผิวอย่างเงี้ยครับหายากมากนะครับ เหรียญนี้ สวยเดิมๆนะครับสวยเดิมๆไม่มีบิ้วนะ ใครเจอสภาพอย่างนี้นะครับก็เฉียดหมื่นนะ ครับผม นี่นะครับ ส่วน ใครที่ อยากให้ผมแนะนำว่าดูยังไงนะครับก็ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะลองไปเลื่อนดูนะครับก็จำไม่ได้นะครับว่า EP ที่เท่าไหร่นะ นี่นะครับเป็นเหรียญ ที่น่าใช้นะครับเพราะว่ามี หลวงปู่สิงห์นะครับหลวงปู่สิงห์นะครับเป็นเจ้าพิธีนะครับแล้วก็หลวงพ่อรอดนะครับหลวงพ่อพรหมสอนรอดได้ร่วมปลุกเสกด้วยนะ เหรียญพวกนี้ เหรียญจะมีจานนะครับที่ผ่านๆมาเห็นเกือบทุกเหรียญนะ นะครับ ดูครับ ครับนี่คือ เหรียญพระพุทธทีปังกรนะครับ เหรียญสภาพนี้ถือว่าสวยมากนะ เหรียญปี2490ที่มันมีผิวไฟอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ โอเคครับ มี พี่ๆถามมานะครับก็ยังรับเช่าพระอยู่เหมือนเดิมนะ ID Line ก็ ID เดิมนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนะใครมีอะไรก็ลองส่งมาได้ครับสงสัยอันไหนก็ส่งมาสอบถามได้ครับถ้าผม มีความรู้พอผมก็ตอบให้นะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ